ร้องเพลงปีกแห่งรักครับ ร้องท่อนสั้นๆ ให้ฟังนะครับ One two three ฉันเดินต่อไป ด้วยรัก ด้วยปีกแห่งรัก จะพาบินข้ามฝั่งฝัน หนทางที่น่าหวั่นไหวฉันจะประคองให้ผ่านพ้นไป ด้วยรัก ด้วยปีกแห่งรัก จะพาบินข้ามกันไป เธอคือความหมายยิ่งใหญ่ของทั้งชีวิตที่มี เธอคือความหมายยิ่งใหญ่ของทั้งชีวิต ที่มี เพลงต่อไปผมจะร้องเพลงยาวๆเลย แต่ไม่นึกไม่ออกว่าจะเป็นเพลงอะไรดี เออ คิดไม่ออก ร้องมั่วๆให้แล้วกัน คิดก่อนเพลงอะไรดี อ๋อ รู้แล้ว ถ่ายคลิปเบื้องหลังแล้วกัน คลิปเบื้องหลังเพลง แล้วมีอัพ Love me love me love me love me say say อ่ะอ่ะอ่ะเอาได้ งานนี้สิจะทำให้เธอพอใจเอาความที่ไหมอู้อู้อู้เพราะโซ่ไม่คอยรู้อู้ แล้วฉันที่นี่สิเดือฟ้าอ่ะอ่ะเอาได้เธอนี่สิเดือฟ้า เราเอาได้เอาคนนี้สิไหมอู้อู้ เอาคนไม่คอยรู้อู้ อู้ เอ่อคลิปเกม Avatar World เดี๋ยวผมถ่ายวันนี้ แต่ผมจะลงพรุ่งนี้นะ ผมบอกไว้ก่อน เพราะว่าวันนี้ติดธุระเล็กน้อยนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก คลิปชิวๆ ตอนนี้ก็ลาไปก่อน อย่ากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามช่องวิง High End and the Gang Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ Avatar World ก็จะถ่ายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายคลิปเกม Avatar World ก่อน บ๊ายบาย เจอกันนะครับ